สวัสดีครับพบกับผม SteveAob นะครับหลายหลายคนก็ถามมาว่าเรา Yashida ของเราทำอะไรเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูว่า Yashida ทำอะไรนะฮะอยู่ที่ไหนก็ของเราจะอยู่อะไรแถวนี้เขาเรียกว่านครปฐมเนาะนะฮะตรงข้ามไทยวัสดุอยู่ติดกับถนนเพชรเกษมเลยนะครับนี่เดี๋ยวดูนี่คือบริษัทของเรา เดี๋ยวผมจะพา ไปดูข้างในว่าเราขายอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างนะฮะนี่ที่นี่ก็จะมีทั้งเป็น store โกดังเนาะแล้วก็มีตัวออฟฟิศด้วยออฟฟิศของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับตัวโกดังตัว store ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะลูกค้าหลายๆคนก็ถามมาว่าเฮ้ย Yashida มันมีจริงหรือเปล่ามันมีหน้าร้านจริงๆไหมมันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันและคำถามที่สำคัญเลยถามกันเยอะมากเลยนะว่าเฮ้ย Yashida กับง่วนเฮงเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งยังไงเดี๋ยววันนี้มีทุกคำตอบนะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูว่าข้างในอ่ะ Yashida เป็นยังไงบ้างตามผมมาดูเลยนะครับเข้าไปดูเลยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้บริเวณด้านหน้านะ ที่รถจอดเยอะๆเนี่ยไม่ใช่รถลูกค้านะรถพนักงาน <laughs> นะฮะจริงๆมีมีลูกค้าเพราะของเราติดถนนใหญ่นะครับก็จะได้ กลุ่มลูกค้านะครับหน้าร้านเลยก็จะเป็นพวกรถบรรทุกนะครับที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะแต่จริงๆต้องบอกก่อนนะว่า Yashida เนี่ยเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นออนไลน์นะครับแต่ว่านี่เป็นผลพลอยได้ว่าเอ้ยลูกค้าผ่านไปผ่านมาเห็นในกลุ่มรถบรรทุกเนี่ยเขาก็จะแวะเข้ามาซื้อกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูออฟฟิศก่อนนะฮะเนี่ยออฟฟิศก็จะมีเนี่ยตัวนี้อยู่ขวามือผมนะทั้งสองอันเลยตัวนี้จะเป็นออฟฟิศเก่านะฮะก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่ออฟฟิศใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูออฟฟิศเก่าก่อน อันนี้ก็จะเป็นชั้นรองเท้านะครับที่ เขาเรียกอะไรอะไว้จอด รองเท้าเนาะแต่ดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพนักงานเรานะฮะเดี๋ยวเราไปแอบดูกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังกำลังอันนี้จะเป็นฝ่ายขายที่เขากำลังขมักเขม้นตั้งใจทำงานนะครับกำลังดู YouTube บ้างแหละ <laughs> ดู Netflix ไม่ใช่นะฮะนี่เรากำลังบริการลูกค้าอยู่นะฮะกำลังบริการลูกค้าข้างในนี่ก็จะมีฝ่ายขายนะครับมีโต๊ะของฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็มีบัญชีข้างใน เอช อาร์ ข้างในฮะอันนี้เดี๋ยวไปดูออฟฟิศเก่านิดนึงแตรน นิดนึงนะ เป็นไงเหมือนร้านกาแฟไหม โอ้บรรยากาศได้นิดนึงนะ จริงๆเนี่ยผมอยากให้ดูไฟ ถ้าเป็นสมัยนี้นะเขาจะเรียกว่าไฟอะไรนะ warm light ใช่ไหม เออแต่รุ่นผมอ่ะ เขาเรียกว่าไฟเซ็กนะ <laughs> นะอยู่ในไฟแบบนี้แล้วมันจะมีอารมณ์นะนิดนึงมันจะขี้เกียจทำงานไงก็เลยจะย้ายไปเดี๋ยวห้องนี้เราจะทำเป็นห้องประชุมนะครับเนื่องจากขนาดพื้นที่ก็พอประมาณแหละนะฮะแต่ตรงเนี้ยที่ผมติดใจอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันมีเสาตรงนี้ มานะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เออไม่รู้เหมือนกัน เออเพราะมันมันมีตั้งแต่แรกนะเราก็ไม่กล้าเอาออกเลยนะเออเราก็แค่ renovate นิดหน่อยนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงงานของเรานิดนึงนี่เลยตอนนั้น เตียจู้ อันนี้เตียจู้ของเรา เตียจู้ที่นี่ค่อนข้างจะอดอยากมากเลยไม่ค่อยไหว้กัน <laughs> ไหว้นะครับ ปกติเราจะไหว้กันทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็วันสำคัญสำคัญนะฮะนะหน้าตาไม่ใช่คนจีนนะฮะ แต่ว่าท่านประธานเราเป็นคนจีนเราก็เลยต้องไหว้นิดนึงนะครับ ตัวตรงนู้นโต๊ะโต๊ะของผมเองค่อนข้างจะรกนิดนึงนะ ยังไม่ได้ย้ายไป เพราะว่าที่จะย้ายไปออฟฟิศใหม่เนี่ยมันยังไม่เสร็จเลยใช่ไหมเออค่อนข้างจะรกนิดนึงนะเนี่ยมีมีขนมด้วย นะฮะเต็มที่เลย <laughs> นะเดี๋ยวเราย้ายไปเพราะว่าผมกำลังทำด้านหลังมันเป็นกระจกไงมันมองทะลุไปได้ซึ่งมันผิดหลักเขาเรียกอะไรฮวงจุ้ยเหรอใช่ไหมด้านหลังมันต้องทึบไปที่ที่ที่ทำงานนะครับก็เลยเดี๋ยวกำลังทำอยู่เดี๋ยวทำเสร็จอะไรไงเดี๋ยวเราไปถ่ายกันนะฮะก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปดูแผงไฟที่เขาโชว์ไฟกันเลยว่าจะได้หายสงสัยว่าเอ๊ะ Yashida ทำอะไรนะครับทำไมถึงชื่อ Yashida นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ Yashida ทำอะไรอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อันนี้เราก็ออกมาจากห้องทำงานของเราแล้ว นี่ก็จะมาดูว่า Yashida ทำอะไรบ้าง Yashida เราขายเป็นอะไรตกแต่งรถบรรทุกนะฮะ ด้านหน้านี้เราจะเห็นเป็นนี่เลยเป็นท่อสแตนเลสนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เราไม่ได้ทำเอง อันนี้เขามาฝากขายนะ แต่ด้านนี้ด้านนี้เราทำเอง นี่ด้านนี้เราทำเองหมดเลยกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ครอบก้านปัดน้ำฝนมีหลายลายมากเลยนะ บอกเลยเนี่ยอันนี้ที่โชว์โชว์ก็จะมีลายอะไรอะเกล็ดปลาเนี่ยเกล็ดปลามันต้องลอกออกนะฮะ อันนี้มันมีฟิล์มเออ นี่ลายซากุระก็มี นี่แจ๋วๆเลยได้เท่ๆแบบนี้ ก็มีนะฮะ อันนี้ก็เป็นกรอบป้ายทะเบียน มีทั้งแบบเรียบเกล็ดปลา อันนี้ซากุระนะครับ ไม่มีใครมีเลย นะฮะ เท่ๆเลย นี่ก็เป็นแตรนะครับ เป็นฝาครอบน็อตนะฮะ นี่เป็นสินค้าที่เรามาวาง ส่วนด้านตรงนี้เราจะโชว์ไฟรุ่นต่างๆ ที่มีในบริษัทของเรานะฮะ นี่หลายๆคนถามเลยเนี่ย ตอบได้เลยว่า Yashida ทำอะไร Yashida มีตัวตนจริงๆหรือเปล่า หรือว่า Yashida เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า นี่เลย มีตัวตนนะ ตรงนี้เรากั้นนะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด นี่พอดีผมอยู่ในพื้นที่แล้วอยู่ห่างนะ ก็เลยไม่ใส่นะนิดนึง นี่เรากั้นอันนี้เลย มีเชือกกั้นนิดหน่อยฮะ เราต้องเดินข้ามไป มาตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลย เขาเรียกอะไร ไฟราวข้าง อ่า นี่พวกไฟราวข้างทั้งหลายแหล่นะครับ ที่ลูกค้าชอบชอบกัน เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึงเลย เนี่ยไล่เลย เนี่ยไฟราวข้างแต่ละรุ่นนะ เนี่ย นะครับที่เรารีวิวหรือว่าโพสต์ลงนะครับ โชว์สินค้าแต่ละรุ่นเนี่ย ถ้าใครมาที่ร้านเนี่ยจะได้เห็นแบบนี้เลย โซนนี้ก็จะมาเป็นโซนสปอตไลท์นะครับ แล้วก็ไฟบนหลังคาเนี่ยสปอตไลท์ยอดนิยมนะครับ ออฟลงออฟโรด ซี โอ บี มีหมดเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู อ่า เนี่ยไฟหลังคามีหมดนะฮะ เห็นไหมแจ่มๆนะครับ ถัดมา จะเป็นไฟท้ายนะครับ อันนี้ไฟท้ายรุ่นหล่อๆเท่ๆแบบนี้ มีหมดตัวลงตัวเหลี่ยมนะครับ สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ มีทุกรุ่นเลยนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นโซนไฟท้ายนะครับผม ตัวเหลี่ยมๆทั้งหลาย ส่วนด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นนี่เลย ไฟท้ายแป้นดำแบบกลมนะ แล้วก็สแตนเลสนะครับ มีหมด มีให้เลือกเลยหลายรุ่นมากๆนะครับ สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ มีหมดเลย แล้วก็จะมีนี่เลย ไฟท้ายที่มีแป้นเป็นสแตนเลสลายซากุระนะครับ ลายเกล็ดปลาเนี่ยมีหมดเลย อันนี้เราจะโชว์ลายซากุระ แล้วก็สแตนเลสแบบเรียบเนาะ เนี่ย เยอะมากๆเลย แล้วก็ไฟแต่ละรุ่นนะเขามีให้หมดเลย คุณมาที่นี่ที่เดียวก็เลือกได้เลือกได้นะครับ มีรุ่นไหนบ้างเนี่ยผมเปิดโชว์หมดเลย นี่เป็นไง แจ่มๆเลยครบทุกรุ่นทุกที่ นี่พอเรามาเห็นไฟแบบนี้ตอนนี้เรามีช่องรายการที่ทำรีวิวไฟทุกรุ่นนะ เพื่อให้ความรู้กับสิ่งรถบรรทุกทั้งหลายนะ หลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยไฟตัวนี้ใช้ยังไง กี่วัตต์กี่โวลต์นะครับ ใช้กับรถเล็กรถใหญ่ ใช้อะไรได้บ้างขนาดของมันประโยชน์ของมันกันน้ำได้หรือเปล่า ตัวเนี้ยเราจะมารีวิวนะฮะให้ให้ทุกท่านได้ดูเลย ก็เดี๋ยวฝากยังไงฝากติดตามด้วยช่องรีวิวของเรานะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นมาให้ดู ก็นอกจากนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นอีกยังมีนะยังไม่ยังไม่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง เมื่อกี้เราไปดูตัวแผงไฟกันแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องแห่งความลับ ซึ่งเป็นห้องลับมากๆเลยสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าทำอะไรเนี่ยดูผิวเผินไม่รู้เลยนะว่านี่เป็นห้องหรือเปล่านะฮะนี่เปิดแบบสไลด์ด้วยนะ นี่อ่านี่ห้องแห่งความลับของเรานะฮะอันนี้นอกจากนั้นเรายังมีเป็นสตูดิโอย่อมๆเล็กๆนะฮะสำหรับไว้ถ่ายตัว Product นะครับ ถ่ายการรีวิวสินค้าด้วย ถ่ายหลายๆอย่างนะฮะ ให้เห็นว่าเฮ้ยสินค้าคุณสมบัติของเราเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เป็นสตูดิโอย่อมๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูทีนี้นอกจากนี้ไปดูอย่างอื่นด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกงานสแตนเลสนะ เป็นงานสแตนเลส ถ้าด้านบนเห็นว่าจะเป็นงานของง่วนเฮง อันนี้ก็จะเฉลยเลยว่าจริงๆแล้ว Yashida เป็นบริษัทลูกของง่วนเฮงด้วยนะฮะ หลายๆคนถามมาเป็นอะไรกันหรือเปล่านะฮะ เป็นลูกนะฮะ บริษัทลูกนะฮะ ก็เนี่ยข้างบนก็จะมีโชว์งานที่จะเป็นพลาสติกชุบโครเมียมนะครับ เนี่ยดูได้เลย ก็จะมีทุกรุ่นเลย อันนี้เขามาโชว์บางส่วนนะ จะมีจีก้าที่โชว์เนี่ย เมกา วิกเตอร์เนี่ยที่เขาโชว์อยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นงานสแตนเลสเนี่ยฮะ เป็นพวกกรอบป้ายทะเบียนทั้งหลายแหละ กล่องไฟเพชร อันนี้จะมีหวอ บอกเลยนะ จุดเนี้ยก็เป็นจุดเขาเรียกอะไรอะไคลแม็กซ์ที่หนึ่งนะ คือลูกค้าท่านใดที่มาเนี่ยเขาก็จะต้องมาลองตัวนี้เลย เห็นไหม อันนี้ลองได้ อันนี้จะเป็นหวอ หวอของเรา หวอขนาดเจ็ดนิ้วนะฮะ นอกจากนั้นยังมีนี่อีกนะ แตรแตร เดี๋ยวลองมีปุ่มกดแตรด้วยเนี่ย เนี่ย <laughs> ดังมากๆเออ อันนี้จะดังๆนิดนึง ก็คือใครมาก็มาลองตรงนี้ทุกคนเลย เรามีที่ให้ได้ลองได้กดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนกันสาดสแตนเลส บอกเลยนะที่เราที่เดียวนะ กันสาดสแตนเลสนะฮะ ที่เราที่เดียวเลย แล้วก็มีเนี่ยแก๊ปไฟ อ่าหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะครับ ที่เป็นสแตนเลสก็มีพวกครอบล้อครอบดุมนะฮะ แล้วก็มาด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นพวกไฟเขาเรียกอะไร ไฟตระกูลญี่ปุ่นทั้งหลายแหละ พิเศษกว่าที่อื่นนะ บอกเลยว่าของเราเป็นแป้นสแตนเลสนะ เดี๋ยวไปตามดูรีวิวได้นะฮะเนี่ยนี่แป้นสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กชุบโครเมียม วางใจเรื่องสนิมรับประทานได้เลย นี่ก็จะเป็นพลาสติกชุบโครเมียม มีกันชนนะครับ กันชนด้วยของง่วนเฮงนะฮะ เนี่ย อันนี้จะเป็นของง่วนเฮงเลย บอกเลยว่าใช้กันยาวๆเลย ใครยังไม่รู้จักง่วนเฮงนะฮะ ถ้าเป็นสิ่งรถบรรทุกนี่ถือว่าเชยมากๆเลยนะ ต้องรู้จักนะฮะ นี่ด้านหลังนี้ อันนี้เขายังโชว์ไม่เสร็จนะ ที่เห็นโล่งๆนี้ไม่ใช่ว่าขายดีนะครับ ขี้เกียจโชว์ ไม่ใช่นะของมันหมดของมันหมด ด้านนี้เขาก็จะเนี่ย อันนี้จะโชว์ก็เนี่ยจะเป็นพวกพลาสติกชุบโครเมียมครับแหนเดี๋ยวเราไปดูนี่กันเขาเรียกอะไรห้องอาหาร นี่เขาเอาน้ำมาลงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในห้องอาหารกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ ก็ห้องเล็กๆนะครับ เป็นสวัสดิการของพนักงานเรานะฮะ เนี่ยดูดูมีเนี่ยโต๊ะแยกๆก็มีโต๊ะตัวนั้นตัวนี้มีตู้เย็นให้นะครับ มีไมโครเวฟ มีหม้อทอดนะครับ มีอะไรเครื่องชงกาแฟ อันนี้เป็นห้องย่อมๆนะครับ เป็นสวัสดิการ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเขาเรียกอะไรเก็บของเบตเตอร์เลตด้วย แล้วก็จะเป็นห้องประชุมเล็กๆนะครับสำหรับพนักงานนะครับ ฝ่ายพวกอะไร พวก store พวกคลังสินค้า ที่สำคัญตรงนี้มี sofa bed ด้วยนะ ให้พนักงานเขานอนได้นะ ตรงนี้นิดนึงนะ แต่ด้านหลังจะรกนิดนึงนะฮะ เรายังไม่ได้ทำชั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงกำลังจะเข้าโซนด้านหลังนะครับ นี่แตรนอันนี้ก็จะเป็นสินค้าแต่ละชนิดที่เขาแบ่งกันไว้นะครับผม อันนี้ด้านหน้าที่เราเห็นนี้จะเป็นกล่องไฟกล่องไฟท้ายนะ เดี๋ยวเราพาไปดูช่างของเรานะ เราก็จะมีปัดงานในนี้ด้วยนะฮะ นี่เรากำลังทำการปัดเงาที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามโอ้บนดาวสี่ดวงสี่สี่แฉกห้าแฉกเนี่ยที่เงาเงาเนี่ยเป็นยังไงทำแบบไหนไปดูเดี๋ยวดูกันเนี่ยเป็นไงกำลังปัดให้เห็นเลยทำจริงนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะทำเองนักเลงพอ <laughs> เกี่ยวไหมกว่าจะได้งานเงาเงาเท่ๆแบบนี้นะไม่ง่ายนะ นี่ เงาเงาแบบนี้เลยวิบวับนะฮะส่วนใน part ด้านหลังนี่เรากำลังเดินเข้ามา part ด้านหลังเราก็จะเป็นแผนกแพ็คสินค้านะครับ นอกจากนี้เนี่ยด้านหลังนู้นอ่ะ เออเราก็จะมีบ้านพักคนงานให้ด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะที่นี่สบายมากเลยอ่ะท่านประธานบอกว่าติดแอร์ให้เนี่ยก็ติดแอร์เกือบทุกหลังนะเราก็มีนี่เราก็มีโฟล์คลิฟต์นะครับคันหนึ่งนะฮะเป็นโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า เราใช้โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าด้วยบอกให้ <laughs> ของโตโยต้านะแต่ไม่มีตังค์ซื้อมือหนึ่งนะซื้อมือสองไปก่อน นะฮะเดี๋ยวช่วยกันซื้อของพวกเราก่อนนะเราจะพัฒนาแล้วก็ใช้โฟล์คลิฟต์ใหม่ซึ่งไลน์แพ็คเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังพัฒนาอยู่นะหลายๆท่านบ่นมาว่าโอ้ยได้ช้าได้ของเรากำลังปรับปรุงพัฒนานะครับให้ให้แพ็คทันต่อความต้องการของลูกค้านะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าเอ้ยไลน์แพ็คของเราเนี่ยพัฒนาแล้วไปถึงไหนแล้วมันดียังไงนะฮะก็เดี๋ยวผมขอเวลาเลยไม่เกินหนึ่งเดือนนะจำไว้เลยนะหนึ่งเดือนเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเดี๋ยวมีสิ่งที่อยากให้ดูอีกตัวอีกอีก <laughs> ทีเด็ดสุดท้ายเลยผมจะพาไปดูนิดนึงอ่านี่ก็จะเป็นพนักงานของเรานะครับที่กำลังแพ็คสินค้าอยู่นะฮะ นี่เห็นไหม นี่คือพนักงานของเรานะครับพนักงานแพ็คสินค้าของเราสอง สองท่านนะฮะ พนักงานกิตติมศักดิ์นี่ฮะเป็นไง อืม อันนี้กิตติมศักดิ์เดี๋ยวจะมาถ่ายเรื่องของเขาด้วย นะถ่าย story ดีใจมากเลยจนแบบเขาเรียกอะไรอะฉี่แตกอะ <laughs> ดีใจมากเลย ไม่รู้จำชื่อตัวเองได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้จะชื่ออะไรวะ โรตี โรตีกับแพนเค้กไอตัวนู้นแพนเค้กนะฮะอันนี้โรตีเราจะปล่อยเขาออกไปวิ่งเล่นนะเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวนะเราไม่ได้ทารุณทารุณกรรมสัตว์เนี่ยมันจะดีใจมากๆหืม หืม หืม อืม ไอ้นี่แพนเค้กไอ้นี่แพนเค้กนะฮะมันจะดีใจมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะสัก อี พี หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะทำอัตราเขาเรียกอะไรชีวิตประจำวันของแพนเค้กกับโรตีนะฮะก็เดี๋ยว อี พี หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมยังไงฝากติดตามนะครับช่องอะไรนะ SteveAob ใช่ไหมใช่เนาะ <laughs> ก็ยังไงฝากติดตามนะครับ SteveAob นะครับก็จะมีทั้งรีวิวนะครับเรามีไลฟ์สดนะฮะแล้วก็จะมีรายการนะครับซึ่งรายการเราอ่ะคือแล้วแต่กูมากๆเลยนะคิดอะไรออกก็ทำนั้นแหละนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันว่าคอนเทนต์หน้าจะมีอะไรคืบหน้าแล้วเราจะไปทำอะไรจะไปถ่ายอะไรนะครับคือเราจะทำทุกอย่างที่ที่คิดได้นะฮะหรือเราจะก๊อปปี้ทุกคนนะครับที่เขาทำแล้วดีแล้วดังนะฮะเราก็จะทำทุกอย่างนะครับทำจนกว่าจะดีและดังเหมือนคนอื่นเขานะก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
It's a homicide. But the slide.